3 วิธีดูแลความดันโลหิตสูง ฟังโปรบีเลยค่ะ วิธีแรกก็คือไม่ใช้ยาเคมี การไม่ใช้ยาเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดก่อนเลย หลายคนเนี่ยชอบแบบกินยาหมอ เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอกินยาหาหมอกินยา แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าเรายังแข็งแรงอยู่เรายังไม่ได้เป็นอะไรมากเนี่ยนะคะ แล้วเรารู้ตัวก่อนเนี่ยนะ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะปรับดูแลเรื่องความดันโลหิตของเราได้จากการปรับพฤติกรรมของเราเองนี่แหละ โดยที่ยังไม่ต้องใช้ยาเคมีเลย ยังไม่ต้องหาหมอเลยนะคะ อย่างแรกเลยเขาบอกให้ลดน้ำหนักก่อนเลยค่ะเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ มันช่วยให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยลดลงได้เลยนะ ถ้าคุณมีความดันที่สูงอยู่ อย่างที่สองก็คือการที่คุณเปลี่ยนพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เปลี่ยนรูปแบบอาหารที่คุณทานให้ถูกต้อง มันก็จะช่วยปรับเรื่องความดันโลหิตได้ด้วย ถัดไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายค่ะ คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยลดความดันโลหิตได้นะ เรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เขาบอกการลดการดื่มลงก็ลดความดันลงได้นะ แล้วก็เรื่องสูบบุหรี่ค่ะเรื่องสูบบุหรี่นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนะ ถ้าใครมีความดันโลหิตสูงอยู่ ลดบุหรี่ลงหรืองดบุหรี่ลงเนี่ยความดันโลหิตลงเลยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าให้เลี่ยงลดยาบางประเภท เช่นยาลดปวด การดูแลวิธีที่2ก็คือใช้ยา เราก็ทำแบบอย่างแรกไม่ทันนะคะ อย่างแรกนี่จะไปลดน้ำหนักไม่ทัน ไปออกกำลังกาย ไปคุมอาหารไม่ทัน ตอนนี้ความดันสูงมาก ตัวก็ใหญ่นะคะ รอให้น้ำหนักลด รอไปออกกำลังกาย รอลดอาหารอะไรไม่ทันเลย ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพึ่งยาก่อน รีบไปทานยาก่อนนะ ไม่งั้นความดันสูงนานๆ เดี๋ยวมีความเสี่ยงเรื่องสโตรก เรื่องไต เรื่องตาอะไรทั้งหลายนะ เรื่องหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะให้ยาก่อนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพอทานยาแล้วนะ ทานยาตามแพทย์สั่งแล้ว แล้วก็ร่วมกับการปรับพฤติกรรมในข้อแรกนะคะ แล้วคุณก็จดสถิติไว้ว่าคุณทานยาวันนี้เท่านี้เท่านี้ตามหมอสั่งนะคะ แล้ววัดความดันแล้วช่วงเช้าเป็นอย่างนี้ช่วงเย็นเป็นอย่างนี้นะ ทำสมุดไว้ให้เรียบร้อย คุณก็จะมีประวัติที่คุณหมอก็มาดูข่าวหน้าได้ว่าอ๋อความดันดีขึ้นแล้วนี่ พอกินยาแล้วคุณปรับพฤติกรรมตัวเองด้วย ไปลดน้ำหนักแล้วนะ ไปปรับเรื่องอาหารแล้วความดันโลหิตดีขึ้น คุณหมอก็จะปรับยาลดยาให้คุณ คุณจะได้ไม่ต้องทานยาตลอดชีวิต วิธีที่3 ดูแลวิธีที่3นี่คือ อันนี้เนี่ยจากประสบการณ์ของบีนะ เพราะว่าบีดูแลผู้ป่วยความดันโลหิตสูงไตเสื่อมอะไรมานานเป็น10ปีแล้ว บีก็ให้ทานสารอาหาร2ตัวนี้แหละ เข้าไปช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่บีทำอยู่นะ ก็คือเราก็ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆอย่างนะ จะทานยาด้วย จะออกกำลังกายปรับอาหารด้วย แล้วก็ทาน2ตัวนี้ช่วยด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมความดันโลหิตได้ ควบคุมเรื่องโรคที่จะกระทบต่างๆนั้นได้อันนี้บีก็มีผลลัพธ์มาให้ดูว่าคนนี้นะ ความดันโลหิตสูง ไตเสื่อมระยะ 4 ตอนนั้นนะ eGFR เหลือแค่ 24 เองนะ 24 นี่ก็ระยะ 4 แล้ว แต่ว่าพอทานสารอาหาร 2 ตัวนี้นะ แล้วก็ร่วมกับการคุมอาหารดูแลตามคำแนะนำอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไตทำงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 83 อันนี้ 8 เดือนนะ 8 เดือน ไม่ใช่แบบทานแล้วอาทิตย์หน้าดี ไม่ใช่ เราไม่มียาวิเศษแบบนั้นนะคะ การปรับพฤติกรรมต่างๆ มันต้องใช้เวลา ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ